กระเตวที่กัมพูชาขี้ข้าอย่ากินนะ ขอทานไม่มีสิทธิ์นะทุกคนนะ กระเตวนะ เออ กระเตวนะไม่ได้นะ ต้องมีคนแบบคนรวยเท่านั้นที่จะไปกินได้นะ กระเตวกัมพูชานะ กระเตวนี่นะ เอาจริงๆนะ ขี้ข้านี่กินไม่ได้นะ กระเตวกระเตวของกัมพูชาเนี่ย ขี้ข้ากินไม่ได้นะ กระเตวนะ เขาบอกว่าต้องเป็นคนที่แบบไม่ต้องใช้แรงงานนะ เออ ถึงจะกินได้นะ กระเตวนะ เข้าใจไหม วันหยุดวันอาทิตย์อะไรเงี้ย เออ ครอบครัวเขาก็จะพากันแบบมากินกระเตวอะไรอย่างงี้เนาะ กระเตวนี่มันเป็นของที่แบบว่าโอเคนะ แบบอาอาหารที่ชั้นดีของประเทศกัมพูชา
ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวที่บ้านกูเนี่ย ราคามันแพงกว่าประเทศมึง เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะ สำหรับคนที่เขา พอที่จะมีแบบรายได้สูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่กินแบบเพื่อที่จะไปทำงานเพื่อที่จะไปใช้แรงงานอันนี้ไม่ใช่นะแต่ถ้าคนที่เขาใช้แรงงานจริงๆอ่ะเขาก็กินอย่างอื่นกันนะ ก๋วยเตี๋ยวก็คือ เออบางคนนี่คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็พาครอบครัวกันมากินนะรถที่เขามากินเตียวกันอ่ะมึงดู มึงรู้ไหม ที่นี่ที่นี่เขาซื้อราคาเท่าไหร่ฮะ นะ เบนซ์ขับอย่างเงี้ย บ้านกูนะ เทียบเท่ากับ เบนซ์หรือ บี เอ็ม ประเทศ
สวัสดีครับ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาดูไอ้บอยเขมรนะครับ พูดว่าก๋วยเตี๋ยวที่เขมรต้องมีคนมีตังมีฐานะเท่านั้นถึงจะกินก๋วยเตี๋ยวในเขมรได้ครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวที่เขมรจริงเหรอครับทุกคนที่แบบมีคนมีตังเท่านั้นมีฐานะเท่านั้นถึงจะกินก๋วยเตี๋ยวในเขมรได้ครับทุกคน โห สมแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวนี้ขึ้นชื่อว่าอันดับหนึ่งในเขมรเลยนะครับ ถึงแบบจะมีคนมีตังเท่านั้นมีฐานะเท่านั้นถึงจะกินก๋วยเตี๋ยวได้ ถ้าคนแบบทำงานก่อสร้างก่อสร้างไปอะไรก็ไม่มีแบบไม่มีปัญญาจะกินนะเหมือนคุณบอยเขาพูดนะครับทุกคน ที่แบบว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอาหารไฮโซอาหารแบบ ยอดนิยมของเขมรเลยครับ แบบ เหมือนจะหาทานได้ยากเหมือนคนไม่มีตังค์ไม่มีฐานะแบบ ก็ไม่ได้กินครับ แบบอาหารยอดนิยมของเขมรครับทุกคน โหสุดยอดเลยครับ <laughs> ถ้าเป็นเหมือนประเทศไทยเหมือนประเทศนี้แบบหากินได้ง่ายนะครับ แบบ เป็นอาหารแบบอยู่ใน ข้างถนนหรือว่าอยู่ในอะไรก็แบบมันมีหมดแบบราคาจับต้องก็ได้ครับ แบบ คนงานก่อสร้างอะไรแบบไม่เหมือนเขมรครับ แบบ เหมือนจะเป็นอาหารหรูเหมือนคนบอยเขาพูดครับ แบบเหมือน เหมือนอาหารที่แบบยอดนิยมครับอันดับหนึ่งครับ เหมือนไม่มีใครแบบ ไม่มีตังค์เหมือนไม่ไฮโซอะไรก็แบบไม่กล้าเข้าไปกิน ต้องมีคนมีตังค์เท่านั้นมีเป็นไฮโซเท่านั้นถึงจะกล้าเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวครับทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยครับก๋วยเตี๋ยวที่กัมพูชาไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่กัมพูชาจะขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวยอดนิยมที่มีคนชอบกินเยอะขนาดนี้ครับโอ้โหผมเพิ่งรู้กับคุณบอยที่เขาพูดมานะครับ ทุกคนว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบมีคนชอบกินชอบนิยม ถ้าคนไม่มีตังค์ทำงานหาเช้ากินค่ำแสดงว่าไม่มีกินไม่ได้ครับ ทุกคน โอ้แบบ เจ้าบอยบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่แบบหากินยากสุด แล้วก็มีสาวเขมรบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นยอดอันดับหนึ่งของของเขมรครับ เป็นถ้า ถ้าเป็นแบบประชาชนธรรมดานี่คงไม่มีปัญญากินหรอกนะครับเนาะโอ้เขมรนี่ก็แบบอาหารขึ้นชื่อไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบอาหารที่เลิศหรูที่สุดแล้วก็แพงที่สุด ถ้าเป็นประเทศไทยเราก็แบบเหมือนอาหารอยู่ในข้างถนนอะไรอยู่ในอะไรก็มีทุกอย่างครับหากินง่าย เป็นก๋วยเตี๋ยว จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอะไรเนี่ยครับ หากินได้ง่ายครับ ประเทศไทย ถ้าเป็นเขมรแล้วจะหากินได้ยากครับ ต้องมีคนมีตังค์เท่านั้นถึงจะหากินได้ ถ้าคนไม่มีตังค์นี่ก็คือว่าแบบจะหากินได้ยาก แล้วก็ต้องราคาก็สูงด้วยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ ทุกคน แบบนี้ก็มีเนาะถ้าแบบเหมือนถ้าแบบอยู่ในประเทศเราอาหารแบบนี้มันก็จะแบบคนจับต้องกันได้ หากินกันได้ไม่เหมือนเขมรโอ้ทุกคนมีความคิดยังไงครับ ที่เห็นคุณบอยเขาพูดว่าก๋วยเตี๋ยวแพงจริงไหมครับ ผมก็ไม่เคยไปเขมรนะครับ ยังไม่เคยได้ยินแต่คุณบอยเขาพูดว่าก๋วยเตี๋ยว มันแพงขึ้นชื่ออันดับของเขมรคนมีตังค์คนรวยเท่านั้นถึงจะกินได้ ถ้าคนไม่มีตังค์นี่ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ